กาศท่งไฮ่ท่งนาครับ เบิ่งหมาบักเลี้ยงก็ยังหนาวครับ นอนหนาว เตาถ่านอยู่ใกล้ๆ ก็บ่มานอน ให้มันความอบอุ่น นอนกระท่อมก็หนาว บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเด้อครับ กระท่อมปลายนา นะครับ หว่านข้าวแล้วครับ อันนี้ก็ปลูกแก้วมังกร ชมทุ่งครับ มื้อนี้ กระท่อมนี่ก็เก็บอุปกรณ์ไถไฮ่ไถนานะครับ อันนี้ก็เก็บอุปกรณ์รถไถ อันนี้ก็เครื่องทำมาหากินครับ เครื่องโม่ปูน ลมเข้ามาคือเก่านะครับ ชมต้นไม้ อันนี้ก็ปลูกแก้วมังกรไว้ครับ ปลูกบักม่วง นี่ก็เก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง ข้าวก็หว่านเรียบร้อย กำลังสิเขียว